โอเคนะคะ วันนี้เราอยู่ชีทหน้า สิบเอ็ด แบบฝึกหัดที่ หก วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่ หก ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ในข้อ หนึ่ง เหตุการณ์เป็นแบบนี้ มีผลไม้ที่แตกต่างกัน เงาะแปดผลก็ต่างกันหมดนะ ทุกผล ส้มแตกต่างกันหมด สี่ผล มังคุดแตกต่างกันทั้งหมด สองผล สิ่งที่เป็นเป้าหมายของเรา ดูงานที่เราจะทำคือ มีผลไม้ทั้งหมดรวมแล้ว รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบสี่ผล ผลไม้ตอนนี้มีทั้งหมด สิบสี่ผล แล้วไง ต้องการหยิบผลไม้สี่ผล ต้องการหยิบผลไม้สี่ผล ข้อที่หนึ่งไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม มีผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะหกทับเจ็ด
สิบสี่
ผลไม้ทั้งหมด แปดบวกสี่บวกสองเท่ากับ
สิบสี่
สิบสี่ผล ต้องการหยิบกี่ผลนะ
สี่
สี่ผลเข้าสู่จะได้ สี่ทั้งหมด สิบสี่ เลือกมากี่ผล
สี่
สี่ผลเข้าสู่ดอกมาเป็น สิบสี่ factorial หารด้วย สิบสี่ ลบสี่เหลือ สิบ factorial สี่ factorial ตัดทอนระหว่าง สิบ factorial กับ สิบสี่ factorial มันจะได้ตัดทอนได้เยอะ อันนี้มันตัดทอนได้น้อยไป แล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะ เหลืออะไรคะ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สี่ fac เป็นเลขอะไร สี่ fac เป็นเลขอะไร สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง จำได้ไหม สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง
เป็นยี่สิบสี่ครับ
เพราะฉะนั้น สี่ fac คือเลข ยี่สิบสี่ อ่า โอเคเนาะ ครูลบออก เพราะฉะนั้นสุดท้ายตอบเท่าไหร่ มัน มันตอบเท่าไหร่ เอาแม่อะไรหารดีคะ
สิบ
คนอื่นตอบเท่าไหร่คะ สอง เจ็ดสิบสี่ สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ นึกอะไรไม่ออกนึกถึงแม่สอง สิบสองตัดกับสิบสองได้ไหม
ได้
ได้ โอเคนะ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง เอาเจ็ดคูณสิบสามคูณสิบเอ็ด อ่ะ ออกมาทางนี้ตอบเท่าไหร่คะ
พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันหนึ่งวิธี โอเค ถูกต้องค่ะ